บรรจุกระสุนเตรียมจุ่มน้ำ เรียบร้อย จุ่มน้ำแล้วยิงเลยนะ ยิงได้ ปืนขัดลำกล้องยิงไม่ออกครับท่านนายพล ทำไงดี ข้ามไปการทดสอบจุ่มทราย จุ่มทรายแล้วพร้อมยิงเลยนะ เตรียมยิงได้ ปืนขัดลำกล้องยิงไม่ออกครับท่านนายพล ทดสอบกระบอกต่อไป จุ่มเสร็จแล้วยิง ไม่มีปัญหายิงหมดแม็กแล้วครับ ทดสอบต่อไป ยิงเลยเข้าใจไหม